ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานแต่ก็ทำแทนได้
เพื่อนแท้หาง่าย เพื่อนว่างหายาก ให้เฟรนด์ทำแทนได้ค่ะ
JoyRide นะคะ คือบริการรับจ้างดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุ พาไปหาหมอ ไปฟอกไตกายภาพฉายแสง ทำกิจกรรมทางสังคม ไหว้พระทำบุญทานข้าวช้อปปิ้ง รับทุกอย่างเลยค่ะ อันดับแรกเลยคือลูกหลานส่วนมากจะติดต่อเข้ามา เราจะต้องสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ต้องดูแลยังไง ใช้วีลแชร์ไหม เดินได้ปกติไหม สายตาเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไร แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ชอบให้ดูแลบริการแบบไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือการดูแลผู้สูงอายุไปโรงพยาบาล เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วลูกหลานก็คือกังวลว่าไม่มีคนพาคุณพ่อคุณแม่ไป แต่ว่ารองลงมาก็จะเป็นคนท้องค่ะ ที่อาจจะให้พาไปหาหมออัลตราซาวด์ คนพิการอาจจะเป็นคนตาบอด แล้วก็ผู้สูงอายุที่อยากไปทำกิจกรรมทางสังคม อย่างเช่น ไปทานข้าวพบปะสังสรรค์ไปงานแต่งงานยกน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกว่า JoyRide เนี่ยเป็นเหมือนกับลูกรับจ้าง ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ คำว่าพาไปฟอกไตกายภาพฉายแสงเนี่ยคือเราพาไปถึงโรงพยาบาล หรือศูนย์สุขภาพ แล้วก็อยู่รอจนกว่าเขาจะเสร็จ แล้วเราก็พากลับมาส่งบ้าน ซักถามคุณหมอแทนลูกหลานได้ เพราะว่าการที่จะไปหาหมอเนี่ยนัดยาก เรามีเวลาจำกัดในการอยู่ในห้องหมอ หมอวินิจฉัยว่าวันนี้เป็นอะไร ยาเป็นยังไง มีการปรับโดส และแนวทางการดูแลรักษายังไง ข้อมูลพวกนี้เราต้องเก็บให้ละเอียดเพื่อกลับไปบอกลูกหลาน รวมถึง ตั้งคำถามแทนลูกหลานได้ในเวลานั้นเลยว่าถ้าเราเป็นลูกหลานต้องดูแลคุณพ่อคุณนี้ต่อเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้าง เราจะมีความรู้เบื้องต้นเรื่องของ ซี พี อาร์ First Aid ค่ะ แต่เราจะไม่ทำหน้าที่แทนหมอและพยาบาล อย่างเช่นว่าลูกค้าที่ไปฟอกไตมาอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นทีมงานจอยกลับไปส่งลูกค้า ปรากฏว่าแกไม่ก้าวลงจากรถแล้ว หน้าแกซีดแล้ว เราดูแลแกมาเป็นเดือน เรารู้แล้วนี่คืออาการที่ผิดปกติ สิ่งที่เราทำคือรีบพากลับไปโรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อญาติ ทำให้แกได้พ้นภาวะวิกฤตค่ะ จากจุดเริ่มต้นของจอยคือทำคนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็เติบโต สิบ เท่าค่ะ แล้วก็มีทีมงานอยู่ประมาณเกือบ สี่สิบ คนในตอนนี้ค่ะ ถ้านับอายุตอนนี้ก็ หนึ่ง ปีกับ เจ็ด เดือนค่ะ การที่เราแต่งตัวไปแล้วเขาเห็นเราในครั้งแรกอะค่ะ จะทำให้เขารู้สึกเออสบายใจ ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องบอกนะคะว่าทีมงานไม่มีใครใส่เลย คือก็เราเราเราเป็นตัวเองของเราแบบนี้เราทำ handmade ก็คือว่าอยากจะให้ผู้สูงอายุมีความสุข เราทำ signature มาไม่ได้แบบอยากให้ผู้คนสนใจ แต่อยากให้ลูกค้าเราเนี่ยจำเราได้ เพราะว่าทุกคนใส่แมสผู้สูงอายุก็จะจำชื่อไม่ได้จำหน้าไม่ได้แต่อย่างน้อยเขาเห็นเครื่องหัวเราอะ คนที่พากลับบ้านนะไม่ผิดคน <laughs> มันเป็นคนแปลกหน้านะ แต่วันนี้เขาจะดูแลเราแล้วก็อย่างน้อยคือจอยรู้สึกว่าการที่ต้องออกไปโรงพยาบาลเนี่ยให้เขากลับบ้านแล้วมีความสุข
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องจอยนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะคุณแม่ขึ้นรถได้เลยค่ะ ข้างหลังนี้มีขนมนะคะ ตะกร้าขนมมินิบาร์เหมือนโรงแรมไหมคะคุณยาย
อ๋อ
<laughs> ทานได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
เตรียม เตรียมพร้อมเลยนะ
รถนี้คือคุณยายไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าหนูมีเครื่องฟอกอากาศตรงนี้นะคะ แล้วก็หนูจะมี
อ๋อ
เขาเรียกว่ายังไงนะ ตัวนี้ค่ะมันอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค
แล้วน้องจอยเหนื่อยไหมลูกมาดูแลยายเนี่ย
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ คุณยายหนูมีความสุขค่ะ แบบดีใจที่ได้พาคุณยายออกมาช้อปปิ้งค่ะวันนี้
อ๋อ อ๋อ
จริงๆใจคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ Service Mind อันดับสองก็คือเรื่องของความเข้าใจว่าผู้สูงอายุอะค่ะมีข้อจำกัดทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตา หู นะคะ ความทรงจำแล้วก็ร่างกายอาจจะเดินช้า อาจจะบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเราจะต้องมีความใจเย็นแล้วก็เข้าใจว่าร่างกายสภาพเขาเป็นอย่างนี้ ยิ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการป่วยไม่ว่าทางร่างกายหรือจิตใจเนี่ยบางครั้งอาจจะมีความงอแง เราดูแลพ่อแม่เราเราก็มันไม่ใช่งานง่ายใช่ไหมคะ และต้องไปดูแลพ่อแม่คนอื่นที่แบบว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาชอบอะไรยังไง แต่จริงๆจะบอกค่ะ ดูแลพ่อแม่คนอื่นง่ายกว่าพ่อแม่ตัวเอง <laughs> มันก็จะมีบ้าง เอาใจยาก ขี้หงุดหงิด เปลี่ยนใจ บางวันนะคะ ไปรับหน้าบ้าน บทจะไม่อยากไป ก็ดื้อไม่ยอมไปโรงพยาบาลก็มี เราไม่สามารถบังคับเขาได้ใช่ไหมคะ เราก็จะแจ้งลูกหลานก่อน แล้วค่อยนัดวันใหม่ ประมาณนั้น แต่เขาก็จะรู้ค่ะ ครั้งต่อไปเขาจะรู้สึกผิดและขอโทษ <laughs> จริงๆ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเติบโตมาเป็นสิบเท่าทีมงานมีเป็นสิบคน แต่ว่าก็ยังไม่กำไรอยู่ดี เดือนล่าสุดก็ขาดทุน แต่ว่าถึงแม้ทุกเดือนมันจะขาดทุน แต่ทุกวันเราคือกำไรชีวิต เพราะว่าในวันนี้จอยมีความรู้สึกว่ามันรู้ว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อใครค่ะ JoyRide ลูกรับจ้างหลานจำเป็น JoyRide ไม่ใช่แท็กซี่ แต่คือ Nanny for Adult ค่ะ
เพื่อนแท้หาง่าย เพื่อนว่างหายาก ให้เฟรนทำแทนได้ค่ะ ก็ตอนนี้ทำเพจป้าป้าจองโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นแบบบริการจองโต๊ะ จองคิว ผับบาร์ร้านอาหารชื่อดัง แล้วก็คอนเสิร์ตต่างๆ ทั่วกรุงเทพเลยค่ะ เราต้องมานั่งเกี่ยงกับเพื่อนที่จะแบบไปรับโต๊ะผับบาร์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีใครอยากไปก่อนนะพี่ เพราะว่าทุกคนก็อยากจะแบบมีเวลาแต่งตัวแต่งสวยไม่อยากรีบไปไปเร็วมันอ่อม พี่เข้าใจไหมมันอ่อมมันก็แบบ เออฉันแบบก็จะเกี่ยงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอมันมีบริการแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาใช่ไหมคือคนก็คนก็อยากจะใช้เรา เพราะว่าแบบว่าเออฉันอยากไปดึกๆและได้แล้วเพราะว่ามีคนไปรับโต๊ะแทนเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างแรกเลยคือเริ่มจากผับบาร์ก่อนแบบเริ่มจากผับบาร์ได้ประมาณแบบสัก สามสี่ เดือนอะไรเงี้ยก็มาโดนโควิด ใช่ก็มาโดนโควิดพอช่วงโควิดเนี่ยผับบาร์โดนปิดเนี่ยเราก็ต้องหา หาอย่างอื่นทำว่าแบบเพราะว่าอย่างนั้นน่ะเราก็จะไม่มีรายได้เข้ามาเลยแต่ว่าพอดีว่าช่วงนั้นคือร้านอาหารยังเปิดได้อยู่เราก็เลยแบบ มีไอเดียแบบเฮ้ยงั้นเราไปลองไปรับจ้างจองแบบร้านอาหารชื่อดังเลยดีกว่าก็คือแบบส่วนมากลูกค้าเนี่ยไม่มีใครอยากไปต่อคิวเพราะว่ามันแบบมันทั้งร้อนมันเสียเวลาแล้วมันแบบฉันอยากมากินน่ะแหละแต่คือแบบจะให้ฉันไปต่อคิวอย่างเงี้ยมันหมดอารมณ์แล้วแบบมันก็ไม่อยากกินแล้วแต่แบบพอมีแบบเฮ้ยพี่หนูแบบรับจ้างต่อคิวนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบพี่มาถึงพี่ก็แบบมานั่งกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวหนูเดี๋ยวที่เหลือหนูจัดการให้อย่างเงี้ยมันก็เหมือนตอบโจทย์เขาเพจของเฟนเนี่ยนะจะเป็นเพจที่เราอะทำตามกติกาของร้านทุกอย่างเราจะไม่ค่อยมีเราถึงไม่ค่อยมีปัญหากับทางร้านเราจะแบบเรามาต่อคิวเราก็มาต่อคิวจริงๆไม่มีการมาขายคิวไม่มีการมาลัดคิวอะไรอย่างเงี้ยคือทางเราคือรับจ้างต่อคิวก็คือต่อคิวจริงๆต้องมีลูกค้าเท่านั้นไม่มีไม่มีคิวผีแน่นอนคือเฟนอาจจะต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับทุกร้านในกรุงเทพที่แบบเรารับจองซึ่งแบบถ้าบางทีลูกค้าจ้างเรามาเนี่ย เราก็ไม่รู้จักหรอกร้านเนี้ยหนูก็ไม่เคยไปบางทีคือหนูไม่ได้เป็นคนไปเที่ยวกลางคืนทองลงทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่เคยไปแต่ว่าเราก็ต้องไปหาข้อมูล โทรไปถามที่ร้านเขาหรือแบบไปดูในเพจจากร้านเขาว่าแบบเขามีกติกาแบบไหน walk in ยังไงโต๊ะหลุดกี่ทุ่มคือเราจะต้องรู้เพื่อที่เราจะต้องไปอธิบายลูกค้าให้เข้าใจว่าแบบอ๋อถ้าลูกค้ายังไม่ได้จองลูกค้าต้องแบบไป walk in เราก็ต้องคิดราคานี้เพราะว่าราคา walk in กับราคาโต๊ะจองมันก็ ราคาต่างกันเพราะว่า walk in น่ะเราต้องไปรอตั้งแต่ร้านเปิด ก็คือแบบแต่ละแต่ละร้านมันก็ไม่เหมือนกันมันมีกติกาที่แบบไม่เหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยิ่งรู้เราต้องยิ่งรู้มากกว่าลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ วันนี้พาพี่มามากินข้าวที่ร้าน เจ โอ คือลูกค้าเยอะที่ร้าน เจ โอ เนี่ยก็คือแบบเราก็แบบเราก็มาเริ่มแล้วเรากล้าการันตีเลยว่าเราเป็นเพจแรกที่แบบมารับรับจ้างต่อคิวร้าน เจ โอ แต่ต้องหันกลับไปมองตอนที่เราอะตอนที่หนูเริ่มอะยากมากเพราะว่าหนูอะ โดนโดนทางร้านอะโทรศัพท์มาหาที่เพจว่าคุณแบบ คือเขาไม่รู้ว่ามันมีว่ามันมีการแบบจองคิวบริการแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขานึกว่าเราเอาคิวไปขาย อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบต้องคุยต้องเคลียร์กับทางร้านว่าอ๋อไม่ใช่บริการเราอะคือมาต่อคิวเรามีหลักฐานคือเราอะให้คนมาต่อคิวแทนลูกค้าก็คือเราไปรับบัตรคิวตามกติกาทุกอย่างเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้แบบไม่ได้มาเป็นคิวผีมาขายคิวมาเอาคิวแล้วไปขายอยู่หน้าร้านไม่ใช่ว่า เจ โอ ความยากเลยคือ รอนานมากเต็มที่เลยประมาณสองชั่วโมง ใช่ยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่งเยอะไม่ใช่ยิ่งดึกยิ่งน้อยนะยิ่งดึกร้านนี้ยิ่งดึกยิ่งเยอะยิ่งดึกยิ่งยาก เปิดเพจมาได้สามปีแล้ว อุปสรรคเนี่ยมีทุกวัน แบบแต่ละวันคือคือมันมีทุกวันเพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่สามารถ control ลูกค้าได้บางทีลูกค้ารถติดมาสายทีมงานเราต้องแก้ไขสถานการณ์เป็นต้องอยู่หน้างานคุณต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ได้แต่ละร้านมันก็มีร้านที่ยากมากยากแล้วก็แบบง่ายแต่ถามว่าร้านง่ายเนี่ยใครเขาจะมาจ้างเราเขาไม่จ้างเราหรอกเขาก็ต้องไปจ้างร้านที่มันยากถูกไหมเพราะว่ามันยากอะลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าโอ้ยฉันรอไม่ไหวหรอกร้อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้ามันง่ายอะเขาไม่จ้างเราหรอกที่เคย นานที่สุดเลยนะก็คือว่า ไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์เนี่ย นานจริง นานมากก็คือ ข้ามวันประมาณสิบแปดชั่วโมงในการไปต่อคิว เพื่อที่จะแบบว่าซื้อบัตรแค่แค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็ส่งทีมงานไปเลยไปนอนค้างคืนไปไปนอนปูเสื่อกันอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่เราบอกลูกค้าตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบว่าเพจเรานะ หนึ่งเลยเคารพกติกาของร้าน เราต้องเคารพกติกาของร้านเพราะว่าถ้าเราไม่เคารพเราจะทำกับเขาไม่ได้คือเฟนอาจจะเป็นคนที่สกรีนงานให้ให้กับทีมงานก่อน ถ้าสมมุติว่า เราจะรู้ทีมงานว่าทีมงานของเราเนี่ย เออ เวลไหนแบบเลเวลไหนที่แบบว่าโอเคบางบางถ้างานยากบางคนไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้แบบว่า ได้แบบได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าโอเคเราก็จะเรียกคนที่เก่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยงานนี้ไม่ยากป้าป้าทำได้ ป้าป้าจะได้มีรายได้เราก็ส่งส่งป้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่างานนี้จองยากร้านมีกฎกติกาเยอะคุณอันนี้เราก็ต้องส่งคนที่เก่งไป ทุกครั้งที่มีคนมาสมัครงานเฟรนจะพูดคำหนึ่งก่อนเลยเสมอว่าพี่คะ ขอให้คิดว่างานนี้เป็นงานเสริมอย่าคิดว่ามันเป็นงานหลักนะคือเรามีทีมงานเราเยอะเราก็จะกระจายกระจายรายได้ไปบางคนเนี่ยเขาก็เลิกงานหกโมงเขาก็มาทำงานเสริมได้มันเหมาะกับคนที่แบบว่าต้องการอาชีพเสริมอาชีพที่สองเพราะว่ามันเหมือนแบบเออทุกวันนี้คนแบบอาชีพเดียวมันอยู่ไม่ได้อะพี่มันต้องมีอาชีพสองอาชีพสามอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแบบว่าถ้าแบบคืองานเนี้ยนะหนูบอกเลยว่ามันก็มันแลกกับเวลาคือความเหนื่อย เพราะว่า งานเนี้ย ใจใจแกนของมันเลยก็คือ คุณต้องมารอเวลานานๆคือคุณต้องมีความอดทนมากๆในการแบบในการรอรอคิวต่างๆเพราะว่า อย่างที่บอกถ้าร้านง่ายอ่ะคนเขาไม่จ้างเราหรอกมันต้องยากมันต้องนานมันต้อง สามสี่ ชั่วโมงฉันรอไม่ไหวฉันถึงต้องมาจ้างคุณพอแล้ว มากินมาม่ากันแล้ว อืดหมดแล้วเนี่ย